คุณคิดว่าความรักของคุณปลอดภัยเสมอใช่ไหม แต่ถ้าวันหนึ่ง ทุกความลับของคู่รักคุณถูกเปิดเผย ภาพหนึ่ง ข้อความหนึ่ง สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งหมดได้ คืนนี้ เรื่องราวการทรยศและความลึกลับจะถูกเปิดเผย คุณจะกล้าดูจนจบไหม แสงไฟในห้องจัดเลี้ยงสาดสะท้อนคริสตัลบนเพดาน จนแสบตาเหมือนเข็มเล็กนับพัน เสียงดนตรีงานแต่งหยุดลงฉับพลัน เหมือนหัวใจของฉันที่หยุดเต้น หน้าจอขนาดใหญ่ถูกเปิด ภาพสั่นไหวปรากฏต่อหน้าทุกคน ลมหายใจของแขกทั้งห้องขาดห้วง กลิ่นดอกลิลลี่กลับฉุนขึ้นอย่างประหลาด ฉันยืนอยู่กลางพรมขาว ฝ่าเท้าเย็นเฉียบราวเหยียบพื้นน้ำแข็ง ในวิดีโอ มือของเขากุมมือผู้หญิงอีกคน เสียงกระซิบเริ่มดัง ดังพอจะกรีดผิวหนังของฉัน แก้วแชมเปญในมือสั่น ของเหลวสีทองกระเพื่อมเหมือนคลื่น เขาหันมามอง ดวงตาที่เคยอ่อนโยนแข็งทื่อ เหงื่อไหลลงตามสันหลัง เสื้อเจ้าสาวแนบผิวอย่างอึดอัด ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังยิ่งกว่าคำตัดสินของใคร ความเงียบกลืนกินทุกอย่าง แม้แต่เสียงลมหายใจของฉัน แล้วชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากแถวหน้า สูทสีดำเรียบหรูสะท้อนแสง กลิ่นน้ำหอมเย็นเฉียบลอยมา ทำให้ฉันขนลุกทั้งตัว เขาไม่พูด แต่สายตานั้นหนักแน่น มือของเขายื่นมา อบอุ่นจนฉันรู้สึกชา เสียงช่างภาพกดชัตเตอร์ถี่ เหมือนปืนที่ยิงใส่ความทรงจำ ฉันก้าวไปข้างหน้า หัวเข่าเกร็งจนแทบทรุด เมื่อฝ่ามือเราประสานกัน เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบห้อง วิดีโอยังคงเล่น ภาพสุดท้ายกำลังจะปรากฏ ไฟบนเวทีหรี่ลง อากาศในห้องอึดอัดจนหายใจไม่ออก ฉันหันกลับไปมองจอ ขณะที่มือของ CEO บีบแน่นขึ้น และในเสี้ยววินาทีนั้น ความจริงอีกชั้นกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงในวิดีโอเริ่มดังขึ้น พร้อมกับชื่อที่ไม่ควรถูกเอ่ยในงานแต่งครั้งนี้ ชื่อที่ดังออกมาจากลำโพง ทำให้ทั้งห้องเหมือนถูกแช่แข็ง ฉันรู้สึกเลือดไหลย้อน ปลายนิ้วเย็นจนไร้ความรู้สึก ผู้คนเริ่มขยับตัว เก้าอี้เสียดสีกับพื้นดังเสียวหู เสียงในวิดีโอยังคงดำเนิน เป็นเสียงหัวเราะที่ฉันจำได้ดี เสียงนั่นเป็นเสียงของฉันเอง ภาพตัดไปยังคืนหนึ่ง ห้องโรงแรมที่แสงไฟสลัว ผ้าม่านสีเทาพลิ้วเบา กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยอบอวล ฉันในภาพยืนอยู่หน้ากระจก ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล ชายอีกคนปรากฏในเงามืด ไม่ใช่เจ้าบ่าวของฉัน เสียงฮือฮาดังขึ้นรุนแรง เหมือนคลื่นซัดเข้ากำแพง มือของ CEO คลายออกชั่วครู่ แล้วบีบแน่นยิ่งกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงแรงกด เหมือนเขากำลังย้ำเตือนบางอย่าง เจ้าบ่าวทรุดลงกับเก้าอี้ หน้าเขาซีดจนแทบไร้สี ริมฝีปากของเขาสั่น แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ฉันได้ยินเสียงกระซิบรอบตัว คำพูดเหล่านั้นบาดลึก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก หูอื้อเหมือนมีน้ำท่วม วิดีโอหยุดลงทันที หน้าจอกลายเป็นสีดำ ความมืดนั้น สะท้อนอยู่ในสายตาของทุกคน CEO ก้าวขึ้นเวทีช้าๆ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังชัด เขารับไมโครโฟน น้ำเสียงต่ำและนิ่ง เขาเอ่ยชื่อฉัน อย่างชัดเจน อากาศในห้องแน่นจนหายใจติดขัด กลิ่นเหงื่อและน้ำหอมปนน เขาบอกความจริงอีกด้าน ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด วิดีโอนั้นถูกตัดต่อ ภาพบางส่วน ถูกบิดเบือนอย่างตั้งใจ เขาเล่าว่าคืนในโรงแรมนั้น ฉันกำลังหนีจากการถูกคุกคาม ชายในเงามืด คือพยานที่ช่วยฉันไว้ ฉันรู้สึกขาอ่อนแรง โลกหมุนช้าๆรอบตัว เจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนก CEO หันไปมองเขา สายตานั้นเย็นเฉียบ เขาเปิดเอกสารอีกชุด ภาพหลักฐานฉายขึ้นบนจอ การทรยศไม่ได้มาจากฉัน เสียงร้องอื้ออึงดังขึ้นอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าก่อนหน้า ฉันยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มือของ CEO ยังจับฉันไว้ มั่นคงเหมือนเสา ฉันรู้สึกถึงความจริงที่กำลังพลิกกลับ เหมือนแผ่นดินไหวใต้ฝ่าเท้า แต่ในขณะที่ทุกคนคิดว่าทุกอย่างจบ ไฟบนเวทีกลับดับลงอีกครั้ง เสียงประตูด้านหลังเปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามาแรง เงาของใครบางคนปรากฏ พร้อมเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบ หัวใจของฉันเต้นแรงขึ้นอีก เพราะฉันรู้ดี ความลับที่แท้จริง ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้เวที ไฟฉุกเฉินสีแดงส่องครึ่งหน้า ฉันได้กลิ่นฝนจากเสื้อโค้ทของเขา กลิ่นเย็นชื้นเหมือนความจริงที่เพิ่งถูกขุดขึ้น เสียงฝีเท้าหยุดลง ตรงกลางทางเดิน ชายคนนั้นเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ เจ้าบ่าวสะดุ้ง เหมือนถูกกระชากวิญญาณออกจากร่าง เสียงพึมพำดังทั่วห้อง ชื่อเดียวกันถูกเอ่ยซ้ำ เขาคือผู้ช่วยส่วนตัวของ CEO คนที่ไม่มีใครสังเกต มือของเขาถือแฟลชไดรฟ์เล็กแต่หนักอึ้ง ฉันรู้สึกแรงบีบจากมือ CEO แรงกว่าครั้งไหน เขากระซิบเบา ลมหายใจร้อนแตะข้างหู เสียงนั้นทำให้ฉันหนาวสั่น ทั้งที่ห้องอุ่น ผู้ช่วยก้าวขึ้นเวที ไมโครโฟนเกิดเสียงหอนสั้น ไฟบนจอสว่างขึ้นอีกครั้ง ภาพใหม่เริ่มเล่น ภาพมุมสูง สำนักงานฮารูในยามค่ำ กระจกสะท้อนแสงเมือง เหมือนตาเฝ้ามอง เจ้าบ่าวในภาพ ยืนต่อหน้า CEO เสียงในวิดีโอชัดเจน ชัดจนแทงทะลุอก คำขู่ คำแลกเปลี่ยน เงิน ตำแหน่ง และชื่อของฉัน ถูกเอ่ยเหมือนสินค้า ฉันรู้สึกคลื่นไส้ รสขมขึ้นมาที่ลำคอ แขกบางคนยกมือปิดปาก บางคนลุกยืน เสียงหัวใจฉันดัง กลบเสียงทุกอย่าง CEO ปล่อยมือฉัน ก้าวออกไปหนึ่งก้าว ไหล่ของเขาตึง เหมือนกำลังแบกอดีตทั้งชีวิต เขาหันมามองฉัน สายตานั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็น ความผิด ความโกรธ และความตั้งใจ วิดีโอจบลง ความเงียบถามอีกครั้ง เจ้าบ่าวล้มลงกับพื้น เสียงเข่ากระแทกดังทึบ เขาพยายามพูด แต่เสียงขาดเป็นช่วง เหงื่อหยดจากคางเขา ตกลงบนพรมขาว ฉันมองภาพนั้น รู้สึกเหมือนกำลังดูใครอีกคน CEO หันกลับไปหาแขก เสียงเขามั่นคง เขาประกาศยกเลิกทุกสัญญา ทุกการปกป้อง คำพูดแต่ละคำ หนักเหมือนค้อน ผู้ช่วยถอยกลับ หายไปในเงามืด ฉันยืนอยู่ลำพังอีกครั้ง แสงไฟส่องลงมาที่ฉัน ผิวหนังรู้สึกร้อน แต่ภายในกลับว่างเปล่า CEO หันมาหาฉัน ยื่นมือออกมาอีกครั้ง คราวนี้ ฉันเป็นคนลังเล เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เหมือนแมลงบินวน ฉันมองมือเขา เห็นเส้นเลือดที่สั่นเล็กน้อย ฉันเอื้อมมือไป ปลายนิ้วแตะกัน ในจังหวะนั้น เสียงระเบิดเบาๆดังจากด้านนอก กระจกบางบานสั่น ฝุ่นร่วงจากเพดาน แขกกรีดร้อง ความโกลาหลปะทุ ไฟดับทั้งห้อง เหลือเพียงความมืด ฉันได้ยินเสียงหายใจใกล้มาก ใกล้จนแยกไม่ออกว่าเป็นของใคร มือหนึ่งคว้าข้อมือฉัน แรงและเร่งรีบ ไม่ใช่มือของ CEO หัวใจฉันกระหน่ำ เมื่อเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงที่ฉันรู้จักดี เสียงที่ควรหายไปจากชีวิต และในความมืดนั้น ฉันถูกดึงออกจากเวที ไปสู่ความจริง ที่อันตรายยิ่งกว่าสิ่งใดที่เคยถูกเปิดเผย มือที่ดึงฉันแน่น เย็นและสั่น พื้นทางเดินขรุขระ ปลายรองเท้าสะดุดพรมที่พับงอ กลิ่นควันบางๆลอยมา แสบจมูกจนต้องกลั้นหายใจ เสียงกรีดร้องค่อยๆห่างออกไป แทนที่ด้วยความเงียบอึดอัด ฉันถูกลากผ่านประตูด้านข้าง บานไม้กระแทกผนังดังสนั่น แสงฉุกเฉินส่องเป็นช่วง เงาของเราบิดเบี้ยวบนผนัง ฉันพยายามสะบัด ข้อมือเริ่มเจ็บจนชา เสียงฝีเท้าดังตามหลัง หนักและรีบเร่ง หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนกำลังจะทะลุออกจากอก ชายที่ดึงฉันหยุดกระทันหัน ลมหายใจของเขาหอบ เขาหันมา ใบหน้าปรากฏใต้แสงแดง เป็นเขา ชายในวิดีโอ คนที่ควรเป็นเพียงอดีต แต่กลับยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเขาวาว เต็มไปด้วยความกลัว เขาบอกให้ฉันเงียบ นิ้วกดลงบนริมฝีปากฉัน กลิ่นเหงื่อและโลหะทำให้ท้องไส้ฉันบิดตัว เสียงประตูเหล็กเปิดออก อากาศเย็นพุ่งใส่ผิว เราก้าวเข้าสู่ลานจอดรถ ไฟรถกระพริบวูบวาบ ฝนตกลงมา หยดกระทบพื้นดังถี่ เสียงไซเรนดังห่างๆ เหมือนคำเตือนที่มาช้าเกินไป เขาพาฉันไปหลบหลังรถสีดำ ตัวถังเย็นเฉียบ เขาพูดเร็ว คำพูดพันกัน เขาบอกว่าทุกอย่างผิดแผน มีคนทรยศ ชื่อหนึ่งถูกเอ่ย ชื่อของ CEO ฉันรู้สึกเหมือนถูกบีบคอ ลมหายใจขาดเป็นช่วง ไฟหน้ารถคันหนึ่งสาดมา เงาของเราเด่นชัด เสียงเครื่องยนต์คำราม ใกล้เข้ามา มือของเขาคลายลง สายตาลอกแลก ฉันฉวยโอกาสถอย ส้นรองเท้าลื่นบนพื้นเปียก เขาคว้าอีกครั้ง ปลายนิ้วเฉี่ยวแขน เสียงปืนดังขึ้น แหลมและสั้น เสียงสะท้อนก้องในลาน นกแตกตื่นบินขึ้น เขาชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ร่างเขาล้มลง กระแทกพื้นเสียงหนัก เลือดค่อยๆไหล ปะปนกับน้ำฝน ฉันยืนตัวแข็ง มือสั่นไม่หยุด ไฟฉายส่องมา แสงขาวตัดความมืด CEO ปรากฏตัว สูทเปียกฝน สายตาเขามองผ่านฉัน ไปยังร่างที่นอนนิ่ง เสียงฝนกลบทุกอย่าง ยกเว้นหัวใจฉัน เขาเดินเข้ามาใกล้ รองเท้าเหยียบแอ่งน้ำ เขามองฉัน นิ่งและลึก มือเขายื่นมา แต่คราวนี้มีคราบเลือด ฉันถอยหนึ่งก้าว ลมหายใจสั่น เขาบอกให้ฉันเชื่อใจ น้ำเสียงหนักแน่น เสียงไซเรนใกล้เข้ามา ไฟแดงน้ำเงินสะท้อนผนัง ฉันมองมือเขาอีกครั้ง แล้วมองร่างบนพื้น ความจริงเริ่มก่อตัว ช้าและเจ็บ ฉันยื่นมือออกไป แต่ยังไม่แตะ เพราะในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันเห็นบางอย่าง โทรศัพท์ในมือของเขา หน้าจอยังเปิด ข้อความล่าสุด ถูกส่งเมื่อไม่กี่วินาที ชื่อผู้รับ คือชื่อของฉันเอง และข้อความนั้นเขียนว่า ทุกอย่างต้องจบคืนนี้ ฉันยืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องหน้าจอโทรศัพท์นั้น ใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ข้อความสั้นๆ แต่หนักหน่วง เหมือนดินระเบิดใต้ฝ่าเท้า อย่าหลบหนี คืนนี้ไม่มีใครรอด ฝนยังคงตกลงมาแรง แต่เสียงของข้อความในหัวฉันดังชัดเจนกว่า CEO ก้าวเข้ามาใกล้ รองเท้าเหยียบพื้นเปียก เสียงดังตุบๆทุกก้าว สายตาเขาแผดเหมือนแสงไฟส่องทะลุใจ แต่ยังคงสงบ แฝงความเย็นชาที่ทำให้ขนลุก ฉันหันไปมองร่างที่ล้มอยู่ ชายในวิดีโอ เขาขยับไม่ได้ แต่ใบหน้าของเขาสื่อสารบางอย่าง ฉันรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองจากทุกด้าน เหมือนเงาภัยซ่อนตัวรอบลานจอดรถ ฝนชโลมผมฉัน น้ำเย็นไหลลงหลัง แต่ความร้อนจากความกลัวเผาผิวฉันจนร้อนชา CEO หยิบโทรศัพท์ของฉันไป นิ้วกดหน้าจอเร็ว แสงหน้าจอสาดเข้าตาฉันจนพร่ามัว เขากดเปิดกล้อง ฉันเห็นภาพลานจอดรถผ่านหน้าจอ แต่ภาพนั้นไม่ใช่ของตอนนี้ เป็นภาพในอดีต ภาพฉันและชายคนนั้น ในสำนักงานสูง มีเอกสารและแฟลชไดรฟ์เต็มโต๊ะ มีการเงียบงัน มีความลับที่ฉันลืมไปแล้ว CEO วางโทรศัพท์ลง สายตาเขาเจาะลึกเข้าหาฉัน น้ำเสียงต่ำ คืนนี้ทุกอย่างจะจบ แต่คำพูดของเขาไม่ได้นำมาซึ่งความปลอดภัย กลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกล่ามโซ่ และทุกวินาทีข้างหน้า จะพาฉันเข้าสู่ฝันร้ายที่ตื่นอยู่ เสียงเครื่องยนต์ที่หยุดไป กลับมาคำรามอีกครั้ง จากรถอีกคัน มาจากด้านหลังลานจอด ไฟหน้ารถสาดเข้ามา สะท้อนน้ำบนพื้น ทำให้เห็นเงาคนหลายเงา ฉันกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงความหนาวสถาน มือของ CEO ยังคงจับมือฉันไว้แน่น เหมือนจับไว้เพื่อปกป้อง แต่ก็เหมือนจับไว้เพื่อขัง เขาพาฉันเดินไปยังรถสีดำ เปิดประตูด้านหลัง ฝนสาดเข้ามาเต็มตัว ฉันสะดุ้งทุกหยด เมื่อเข้าไปนั่ง ความอบอุ่นจากเบาะหนังไม่อาจดับความเย็นในหัวใจฉัน รถเคลื่อนตัวออกไป เสียงฝนกระทบหลังคา เหมือนจังหวะหัวใจฉัน ฉันมองออกนอกหน้าต่าง ลานจอดว่างเปล่า ร่างของชายคนนั้นเลือนหายไปในความมืด CEO พูดเพียงประโยคเดียว แต่หนักแน่น เธอคือกุญแจของคืนนี้ คำพูดนั้นกระแทกใจฉัน เหมือนฟ้าผ่ากลางอก ฉันพยายามถาม แต่เสียงไม่หลุดออกจากลำคอ รถขับผ่านถนนเปียก หมอกลอยขึ้นจากพื้น บดบังสายตา และซ่อนบางอย่างที่ฉันยังไม่เห็น ฉันรู้ว่าทุกก้าวที่รถพาไป จะพาฉันเข้าสู่ความจริง ที่โหดร้ายและซ่อนเร้นยิ่งกว่าเดิม CEO หันมามองฉันอีกครั้ง ดวงตาของเขาไม่ใช่เพียงคนรัก แต่เป็นนักล่า และผู้พิทักษ์ในเวลาเดียวกัน รถเข้าสู่ซอยแคบ ไฟถนนเล็กน้อยสะท้อนบนผนัง เหมือนเงาสีดำรอคอยอยู่ ฉันกลั้นหายใจ ร่างแข็งทื่อ และรู้ทันที ว่าคืนนี้จะเปลี่ยนทุกสิ่ง ทั้งชีวิตและความจริงที่ฉันคิดว่ารู้ ทั้งหมดจะถูกลบและสร้างขึ้นใหม่ ฉันไม่รู้ว่า มือที่ฉันกำไว้ จะพาฉันไปสู่ความรอดหรือหายนะ แต่ฉันรู้สึกได้ ว่าคืนนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว รถแล่นลัดเลาะซอยแคบ หมอกหนาเกาะตามผนัง เสียงเครื่องยนต์คำรามกระแทกอากาศ เหมือนหัวใจฉันเอง ฉันมองมือของ CEO นิ้วเรียวยาวยังคงจับมือฉันไว้ ความอบอุ่นนั้นไม่สามารถดับความหวาดระแวงได้ ไฟถนนเล็กๆส่องแสงจางๆ เห็นถนนเปียกสะท้อนน้ำ เหมือนภาพหลอนของความจริงและอดีตปนกัน เขาหยุดรถหน้าตึกสูง ไม่มีป้ายชื่อ หน้าต่างมืด แต่ประตูเปิดออก เผยบันไดโลหะที่ขึ้นไปสู่ชั้นบน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดัง เหมือนกลองใหญ่กลองหนึ่งในอก แต่ก็ไม่สามารถกลบเสียงบางอย่างได้ เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นด้านบน ดังก้องในอาคารโล่ง เหมือนมีใครหลายคน รออยู่แล้ว CEO พาฉันขึ้นบันได ทุกขั้นสูงชัน มือของเขายังคงแน่น แรงกดทำให้ฉันรู้สึกถูกควบคุม เมื่อขึ้นถึงชั้นบน ประตูเหล็กหนักเปิดออก แสงสีแดงสาดเข้ามา กลิ่นควันบางๆ และน้ำมันเครื่อง ในห้องนั้น โต๊ะยาวและเอกสารกระจัดกระจาย แฟลชไดรฟ์หลายอัน และหน้าจอหลายจอ ฉายภาพของฉัน และชายในวิดีโอ CEO ปล่อยมือฉันชั่วครู่ แต่ยังคงยืนใกล้ สายตาเจาะลึกทุกการเคลื่อนไหวของฉัน เขาพูดเบา แต่ทุกคำชัดเจน นี่คือความจริงทั้งหมด ทุกคนในงานแต่ง และรอบตัวเรา เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ และคืนนี้จะถูกเปิดเผยทั้งหมด ฉันรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกบีบ ความเย็นไหลผ่านกระดูกสันหลัง หน้าจอเริ่มเล่นวิดีโออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ภาพจากอดีตของฉัน แต่เป็นภาพคนหลายคน ที่พยายามซ่อนความลับ และผู้ที่ทรยศ CEO เสียงคำพูดในวิดีโอ เรียงร้อยเรื่องราวซับซ้อน เงิน อำนาจ และการลอบทำร้าย ทุกอย่างถูกบันทึก ฉันขยับตัวไม่ได้ สายตาฉันติดอยู่บนภาพ ใบหน้าที่คุ้นเคย แต่ไม่เคยคิดว่าจะทำร้ายฉัน CEO ก้าวเข้ามาใกล้ มือเขายื่นไปที่แฟลชไดรฟ์หนึ่ง เขาเสียบเข้ากับหน้าจอใหญ่ แสงสว่างกระพริบบนใบหน้าฉัน ภาพถัดไป เป็นฉากการประชุมลับ ชายหลายคนแลกเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์และข้อความสุดท้ายที่ส่งถึงฉัน อย่าหลบหนี คืนนี้ไม่มีใครรอด ฉันหายใจไม่ออก ร่างสั่นจนเกือบล้ม CEO วางมือบนบ่าฉัน น้ำหนักและความมั่นใจของเขาทำให้ฉันรู้สึกทั้งปลอดภัยและถูกควบคุม คืนนี้เราจะเปิดโปงทั้งหมด และตัดสินใจว่าใครจะรอด และใครจะพัง เสียงฝนด้านนอกยังคงตก แต่ภายในห้อง กลับร้อนระอุ เต็มไปด้วยความตึงเครียด และความลึกลับที่ฉันไม่อาจหนี ฉันรู้แล้วว่าทุกการเคลื่อนไหว ทุกลมหายใจ คืนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉัน และฉันต้องเลือกว่าจะอยู่กับความจริง หรือจมอยู่ในฝันร้ายที่ CEO กำลังพาฉันไปพบ รถหยุดนิ่งภายในอาคารสูง ไฟฉุกเฉินหรี่ลง เงาของฉันสะท้อนบนผนังกระจก ดวงตาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความกลัว CEO ปล่อยมือฉันช้าๆ สายตาเขาอ่อนลงเพียงเล็กน้อย เหมือนบอกให้ฉันรู้ว่า ฉันปลอดภัยแล้ว หน้าจอทั้งหมดดับลง ภาพและความลับที่ถูกเก็บไว้ ถูกปิดอย่างเป็นระเบียบ เหมือนทุกสิ่งถูกจัดเรียงให้สงบ เขาหันมาพูด น้ำเสียงมั่นคงแต่ไม่รุนแรง ทุกอย่างจบแล้ว เราทำสิ่งที่ถูกต้อง ฉันถอนหายใจลึก ปล่อยความเครียดออกมาทีละน้อย ร่างกายเริ่มคลายตัว หัวใจเต้นช้าลง ฝนด้านนอกค่อยๆเบาลง แสงเช้าสาดเข้ามาทางกระจกสูง ฉันเห็นโลกใหม่ผ่านม่านน้ำฝน ความวุ่นวายเมื่อคืน กลายเป็นเพียงความทรงจำที่แฝงบทเรียน CEO ยื่นมือมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่มือที่ควบคุม แต่เป็นมือที่รอให้ฉันยอมรับ และก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ฉันมองดวงตาเขา เต็มไปด้วยความจริงใจและความอ่อนโยน น้ำตาไหลลง ไม่ใช่จากความเจ็บปวดแต่จากความโล่งใจ ฉันก้าวเข้าไป และจับมือเขาไว้ รู้สึกถึงความมั่นคง และความปลอดภัยในมือเขา คืนนี้ เราผ่านมันมาแล้ว เขาพูดเบาๆ แต่ฉันได้ยินชัดเจนที่สุด เราหันมามองเมืองเบื้องล่าง หมอกค่อยๆลอยขึ้น น้ำฝนบนพื้นสะท้อนแสง ทุกอย่างดูเหมือนเริ่มต้นใหม่ และฉันรู้ว่าแม้ความจริงจะโหดร้าย แต่ยังมีความหวัง และการเริ่มต้นครั้งใหม่ ที่รอเราอยู่ข้างหน้า ฝนหยุดตก แสงแดดอ่อนๆทอดผ่านหน้าต่าง ฉันยิ้มออกมา อย่างที่ไม่เคยยิ้มมานาน คืนนี้คือจุดสิ้นสุดของฝันร้าย และจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่